อ๋อสบายดีเนาะพี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้ขึ้นภูขึ้นเขาอีกแล้วเนาะโอ้เมื่อยทีเมื้อนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนเมื่อยน้ำเหงินอ,อกเรื่อยนะพี่น้องเฮ้อมื้อนี้มาคนเดียวเนาะปวดเชิงเนี่นย,ยข้างหลังนี่เนาะจังขึ้นนี่ไปโอ้เมือ่อยไปเที่ยวป่านะพี่น้อง อยู่บ้านนี้มีพญักล้าเนาะมุ <Herm> ่งจะพาพี <t> ่น้องทุกคนไปเที่ยวปานเหมือนกันเนาะคือเก่านะพี่น้องเนื้อชมในจังพึ่งยืดสร้างสตุอยอาะนู่นเนาะเจ้าเนเปิดเชดเอร์จากหมู่ยอาหายงชีตัุนัดตัวนุ่มชีนะเอาอเป็นหนุ่มหนาะจิมั่ะพญันตัวอย่างนุจะนิวเสียย่ะนิวแต่จะพกตื่นเลยเจ้าเนี่ยที่เปิดเชิดเดอหมู่ตุนัดมุชีนะอ๋อนู่นเนาะตัวอะไรซื้ออ๋ chúng nó chỉ ăn là cô chỉ không tua thế này ạ chỉ cô của tua lên à tua lên ô thì tiền đó hư tới luôn thế, chứ nó chỉ hư hư chứ sổ thì sổ rồi thì tôi tô thôi bây mùa kia này chụp hình số lên số tua nè à lên thì tôi của lại của chè của lại của chè hay ăn sau khi thương này nè, phi nông thương khuẩn thế chụp hình số này ạ à cho được tụt cái a si tụt 不用用，那啊，那要穿。但是现在穿了，穿了，穿了，对吧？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 穿

哎，过去是杀多啊！你看，那种番薯种来是多的。那个，那点古，土壤蛮弄，多弄土了。那那是，如今杀多，那是，一看点、嗯，啊，可多多，处啊，això, 到几弄啊？等到我收了，没有全部红了呢。这，你那点种番薯种来是多呢？白木仙子，被巧英这些杂的么？这好他们啥养了？我们还招米去招不些到山了。哎，被木鸡、被人家，种红了别了。 พี่น้องทุกคนเดี๋ยวนี้อ่ามาฮอดบ,บันนี้แล้วเนาะเขาจะกําลังขึ้นอันผู้เคลื่อนเขาตัวนี้ไปเนาะอันเส้นทานไปจะขึ้นตัวนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะที่ตามพ่อไปเนะาะเมื่อเดียวมีนกบมีก็ได้หู้เถอะเนาะที่ตามพ่อไปเนาะตัอชิโนตัอต่อเยตเกียนนะทุกคนเป็นนะโอ้วันนี้ไปบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเวลานี้จะเคลืนตัวนี้ไปเส้นทานจะขึ้นยักษ์นิดหนึ่งเนาะ ขึ้นนี่ไปเทิงมันบ่าง,ง่ายเนาะบ่าง่ายขึ้นนี่ไปเทิงเนาะเดี๋ยวนี้ค่อยหรือว่ากำลังจะขึ้นนี่ไปเนาะแล้าต่อจริงๆขนมปินนะชมพงยืนเอาขอโทษพี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าภาษามงอันปนภาษาเราเนาะเดี๋ยวเขาเท่าขอโทษน้อยหนึหน่งเนาะเมื่อกี้จะขึ้นตัวนี้ไปมันบมธรรมดาชมพงยืยนชวนให้สุดตัวนะจริงๆขนมปิ้นเป๊โอ้ dùng gì kia na, kiếm muốn na. Muốn nhu cường na. Sao thật ta?

จ่อขอเช่ตัวนงถ้นะจบพุ่งยืนสูงในตัวอ่าเดี๋ยวนี้ก็ทีไปทางนี้ไปเนาะไปซื้อนี่ไปแล้วก็มันจะถึงแล้วเนาะตัชิินอตัวเด็กเก่งเก่าเลยนะคนนอนรออย่อีลูกขอหาเที่ยวเดี๋ยวยังเดี๋ยวมดเดมาตื้อรอเที่ยวตัชิลูกหาหน้าไม่เมจชิมดเดงนะตะเก็บไปตัวเจียงกาที่หาเขา

มาฮอและนะ้วพี่น้องทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้มาฮอดบันบนี้แล้วกำลังเกียนจะเข้าไปอยู่ในสมตัวนี้นะาาเ,นเน,นาสมมะนะนสมมืม่อจบพุ่งยืนแน่เตียวลุงหน้าสมแล้วนะลูงสมสมกูหายลุงรอชมมนะิบ้างหายรอชิบ้างแค่ไหนลุงหน้ายันสองนะลุงมังหุนง่นสองลุงรอจะมื่อีอ้ตุกตีนี่กู้ช่องแต่เราู่ชิปเอาอย่างนะั้น,นก,กูเ้เชลเคอเวียเตียวสม,มะนะนมมะกูหายลุงรอชมมิบ้างทีย lúc nó này lúc tụ tàu nằm mò sẽ đồng chúa chỉ cho nó cho lúc nó này ta chỉ nó uống gầm nhóc hồ họ một chúng cơ trọng tính rõ gầm nhóc rồi này thì có chơi tuổi rồi sắp nó cho chế sắp nó tuổi này nó này tàu hạ nó tuổi bị trống nó tàu cứ còn nó chịu với là này 就是那的用伽木，热多好。 อือแต่เชี่ยเตี้ยมันตาตัวรน้นเชีกันนะตะกกกตรนั้นมงอะแล้วมงตะกกเกนะอนองก็เลยนะยาวมาเล็บตรงนี้เล็บรงรงกอ่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องไม่นี่มาเฝ้านกอาบน้ำเนาะเดี๋ยวนี้เขาเวลาจะกลับบ้านแล้วเนาะ อ่าบ่มีอีหยังเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากกลบานแล้วเพราะว่าครบเวลาแล้วเนาะมื้อนี้ยิงก็ได้4ตัวเนาะได้4ตัวเฮาก็ดีใจเนาะมื้อนี้น่ะมาคนเดียวมื้อนี้ก็ได้ได้4ตัวแต่ว่าบ่แม่นตัวน้อยตัวใหญ่เนาะใหญ่ดวยนดีใจสุดมื้อนี้น่ะจะได้เอาไปให้ลูกเนาะลูกลูกเฮาได้4ตัวเนาะได้4ตัวตัวนกได้4ตัวเนาะนกอาบน้ํานกมาอาบน้ําเนาะ ่ได้สโตเนาะมื้อนี้ได้สโตบ่ปิ้นกินแล้วเนาะยับเอาไปให้ลูกลูกอยู่เฮือนทาเแล้วเนาะมาได้ไล่ไล่เถื่อบ่ได้เอาไปให้ลูกเนาะลูกก็ว่าพ่อนี่ไปตลอดตลอดเป็นยังบ่เอามาให้เฮาตอนนี้มื้อนี้ก็ได้สีโตเนาะเอาไว้บ่ปิ้นกินแล้วเอาไปให้อันลูกเนาะยัจูดล่ะนูนอตัวตเปลตัวนองสุเชียกกันท dùng tổ cơ chế cua đã không chế à đã không chế đó à giờ hai lùm lo chỉ mình thế là nên sắp xài giờ dù cái kỳ sứ nè nhom ban ban nọ sẽ chế lạ gì nó cho cái tim lo là họ bao giờ thế à là bao giờ bê tuần nào tuần nào thế cháu mong là nên họ chỉ chế thế à เดี๋ยวนี้นยองตัวเสียตัวนนี้เฉลี่นองเดียดเอาฮจงอาเจียนเนี่ยกตัวหนตัวหนึ่งน้องซื้อเที่ยวอันนี้เราซื้ออยู่จงพูส่นหยึ่งสตัวอน่่งนี่อซื้อกจะอหมดเชีละเป็นมาชินจีโดเลยเชียร์อ่างอาสบายดีนาอพี่น้องไม่นี้มาเมื่อเวลากับบ้านลรวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเราจะขอลาพ่เจ้าไปก่อนเนาะอ่าเน่จงนะมาชินจีโดทก็ซื้อได้จจิสักเงกงซื้อวันนี้จะจะจ้เที่ยว เป็นมันชิ้นที่ดูดเชียนะ่ะติดตามช่องต่อไปเนาะพี่น้องทุกคนเนาะลาไปก่อนแนละ้วบายบาย